สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมอนะคะได้ launch นะคะคอร์สใหม่นะคะคอร์สโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะเป็นคอร์สทำนายอนาคตแบบ advance นะคะ หากคุณเรียนคอร์สนี้จบนะคะคุณสามารถที่จะเป็นหมอดูอาชีพได้ทันทีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะศาสตร์การทำนายดวงนะคะทำนายอนาคตแบบ advance นะคะโดยหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะตอนนี้แม่หมอเปิดแล้วนะคะเปิดคอร์สสอนแล้วนะคะซึ่งผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะซึ่งจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะจะเริ่มสอนเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปนะคะการพยากรณ์นะคะดวงนะคะความรักช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะประจำปี 2564 นี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะสำหรับดวงความรักนะคะอยากให้เน้นใช้ลัคนาแล้วก็ดาวความรักของคุณดูนะคะคำว่าเน้นลัคนาและดาวความรักคืออะไรคือว่า คุณอาจจะต้องเช็คลัคนาตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกก่อนดูว่าคุณลัคนาอะไรนะคะอันดับต่อไปให้คุณไปดูว่าดาวในเรือนความรักของคุณนะคะอยู่ในราศีไหนนะคะคุณก็ไปฟังราศีนั้นด้วยก็ได้นะคะควบคู่กันไปแล้วก็ดูว่าอันไหนแม่นกว่ากันนะคะขอให้เน้น2อันนี้เป็นหลักนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นวันเกิดนี่อาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะว่าดวงความรักของคุณนะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้จะเป็นยังไงค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะต้องบอกว่า จริงๆแล้วนะคะดาวความรักของคุณคือดาวพุธเนาะเรือนความรักนะคะคือดาวพุธนี่ก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมีนดาวประจำเรือนความรักของคุณเขาเดินถอยหลังนะคะ ไปจนถึงประมาณวันที่18ตุลาคมนะคะแล้วเขาจะเดินหน้าอีกทีวันที่ 19-20 ตุลาคมประมาณนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่าการที่ดาวความรักเดินถอยหลังมันก็จะเอฟเฟกถึงเรื่องความรักของคุณโดยตรงนะคะชาวลัคนาราศีมีนซึ่ง ต้องจริงๆเราต้องขอเท้าความก่อนดีกว่าว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดาวเนปจูนนะคะเขาเข้ามาอยู่ในราศีของคุณเนี่ยหลายปีแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าเวลา transit ทีนึงเขา transit ค่อนข้างนานนะคะดาวเนปจูนนี่ก็ประมาณ14ปีนะคะเขาอยู่ในราศีหนึ่ง14ปีซึ่งตอนนี้เขาอยู่ในองศาประมาณที่ดีแค่สุดท้ายคือ 20-29 องศานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในจังหวะเวลาถึงแม้ว่าดาวเนปจูนจะเป็นดาวประจำเจ้าเรือนราศีมีนก็จริงแต่ว่าดาวเนปจูนก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของการคลุมเครืออยู่นะความคลุมเครือนะคะเป็นดาวของ deception อยู่การหลอกลวงนะดังนั้นเนี่ยนะคะช่วงจังหวะเวลาเนี้ยนะคะปีนี้หลายๆคนก็อาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบ ที่เรียกว่า abuse ตัวเองก็ได้นะความสัมพันธ์รักสามเศร้าหรือเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่เข้ามาทำร้ายจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่รักสามเศร้าแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่เคยมีความสุขนะคะแต่ว่าก้าวขาออกมาไม่ได้เพราะว่าเรารักเขาเหลือเกินอย่างเงี้ยค่ะเรารักเขาแบบไร้เงื่อนไขไม่มีเงื่อนไขรักเขามากออกมาไม่ได้เขาทำอะไรก็ยอมอยู่ในสถานะไหนก็ได้อย่างนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเจอแบบนี้นะคะ ซึ่งช่วงจังหวะเวลาไตรมาสสุดท้ายนี้นะคะดาวดวงนี้ก็ยังอยู่นะคะดังนั้นคุณต้องไปดูว่าถ้าเกิดว่าคุณลัคนามีนนะคะอยู่ในองศาที่ 20 ถึง 29 องศานะคะหรือมีดาวความรักนะคะคือดาวพุธเนี่ยนะคะอยู่ในราศีมีนนะคะราศีธนูนะราศีเมถุนหรือว่า ราศีกันนะคะในองศาที่ 20 ถึง 29 องศานะคะช่วงจังหวะเวลาไตรมาสสุดท้ายนี้ยังเป็นจังหวะเวลาที่คุณมีโอกาสที่จะเจอสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คนโสดก่อนนะสำหรับคนโสดนะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายนี้ถ้าคุณเป็นคนลัคนาองศาดังกล่าวนะคะหรือว่ามีดาวความรักอยู่ในราศีต่างๆอย่างที่ได้บอกไปและอยู่ในองศาดังกล่าวนะคะคุณต้องระวังในเรื่องของการที่คุณอาจจะไปเจอใครนะคะในลักษณะที่คุณมีความรู้สึกว่า ถูกตาต้องใจเป็นพิเศษนะคะ ชอบเขาเร็วมากตั้งแต่แบบแรกๆที่คุยกันเลยหรือมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนในฝันเลยนิสัยเหมือนคนที่ฉันอยากจะได้นิสัยเหมือนคนที่ฉันฝันไว้ว่าถ้าฉันมีแฟนแล้วฉันจะอยากมี แฟนในลักษณะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเจอคนประเภทนี้เข้ามาแล้วมันเลยทำให้คุณแบบชอบเขาเร็วนะคะหรือว่าคาดหวังกับเขาค่อนข้างเร็วนะคะแต่พอคุยกันไปนานๆแล้วมันกลายเป็นว่าสุดท้ายมันพลิกล็อกนะคะคนที่เราคุยด้วยไม่เป็นในแบบที่เราคิดนะคะ หรือว่าคนที่เราคุยด้วยเขาไม่ได้คลีนไม่ได้เคลียร์ 100% อันนี้ต้องระวังให้ดีรวมไปถึงหลายๆคนนะคะอาจจะไปเจอคนที่เราชอบมากๆแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆนะคะทำให้คุณไม่สามารถที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดขึ้นได้จริงๆแบบนี้นะคะทำให้คุณทุกข์ใจแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไตรมาสสุดท้ายนี้นะคะดาวความรักยังคงเดินถอยหลังอยู่หลายๆคนอาจจะมีคนคุยเก่าๆนะหรือคนรักเก่ากลับเข้ามาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับนะคะช่วงไตรมาสสุดท้ายจริงๆมีจังหวะเวลาที่ดีมากๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่องศาท้ายดีแค่ท้ายที่ 20-29 องศาต้องบอกว่า มีจังหวะที่ดาวความรักของคุณจะไปทรายดาวพฤหัสดังนั้นถ้าเกิดว่าในพื้นดวงของใครนะคะชาวลัคนาราศีมีนมีดาวความรักนะคะที่ได้รับอิทธิพลที่ดีมากๆจากดาวพฤหัสอยู่แล้วเนี่ยนะคะ หรือว่าได้รับอิทธิพลที่ดีมากๆจากดาวศุกร์นะคะต้องบอกว่าช่วงจังหวะไตรมาสสุดท้ายคุณมีโอกาสจะได้เจอคนถูกใจนะคะแล้วมีโอกาสสูงมากว่าจะเป็นคู่ของคุณด้วยนะคะอันนี้ต้อง based on พื้นดวงของคุณด้วยนะคะ ว่าพื้นดวงของคุณเนี่ยนะคะดาวความรักของคุณอยู่ในจุดที่ดีไหมนะคะแล้วได้อิทธิพลที่ดีจากดาวศุภเคราะห์ดวงอื่นหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าพื้นดวงความรักของคุณดีโป๊ะเชะนะคะไตรมาสสุดท้ายนี้คนโสดมีโอกาสเจอคนรักที่ถูกใจแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีพื้นดวงความรักที่ดีนะคะแต่ว่าคุณเป็นองศาอย่างที่บอกไปองศาที่ 20-29 องศาอันนี้ต้องดูให้ดีว่าคนที่เข้ามานั้นเขาแบบ เขามีชนักติดหลังหรือเปล่าเขาโสดจริงไหมนะคะเขาคลีนจริงหรือเปล่านะคะเขาเคลียร์จริงหรือเปล่านะคะเข้ามาหลอกเราไหมนะคะหรือเขาเป็นคนที่เราต้องการจริงๆไหมนะคะวิธีก็คือคุณต้องคุยกับคนที่เข้ามา เรียกว่าใช้ระยะเวลาให้นานนิดนึงให้คุณรู้ถึงแก่นจริงๆก่อนที่คุณจะให้ใจเขานะคะถึงแม้ว่า คุณจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจมากด้วยอิทธิพลของดาวเนปจูนเจอคนที่แบบโอ้โหโรแมนติกเหลือเกินผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้โอ้โหผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เหมือนคนที่ฉันอยากจะมีไว้เลยเหมือนคนที่ฉันเคยนึกเคยฝันไว้ ก็ต้องเบรกไว้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งชอบเขานะคะพยายามใช้เวลานะคะในการศึกษาดูใจคนที่เข้ามาหรือคนที่กำลังคุยในช่วงจังหวะเวลานี้ให้นานนะคะถึงจะดีนะช่วงจังหวะเวลานี้นะคะทีนี้นะคะไตรมาสสุดท้ายนะคะยังจะ มียูเรนัสนะคะที่เข้ามาทำมุมที่ดีถึงด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะช่วงจังหวะเวลาไตรมาสสุดท้ายเนี้ยคนชาวลัคนาราศีมีนนะมีโอกาสนะคะที่จะเจอความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาค่อนข้างรวดเร็วปุบปับนะคะแต่ว่าอาจจะยังต้องใช้ความพยายามนะในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้นิดนึงนะคะเพราะมุมดาวยังไม่ได้ดี 100% นะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นจังหวะเป็นเวลาเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนสำหรับคนโสดที่จะเจอใครเข้ามาอาจจะเจอผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะเข้ามาทาง Facebook IG Dating Application อะไรอย่างเงี้ย อย่ายกตัวอย่างให้นะคะอย่างเพื่อนแม่หมอเองเนี่ยนะคะ เคยมีคนเข้ามาช่วงจังหวะเวลาที่ดาวมันส่งนี่แหละนะคะทีนี้นางก็คงมองไม่เห็นว่าจะมีคนเข้ามายังไงแต่สุดท้ายมาแล้วก็กลายเป็นว่าแบบ มีคนเห็นผ่านจากคนรู้จักแบบนี้ค่ะเห็นใน IG คือแบบว่า พี่ของเขาถลาย IG อยู่แล้วเพื่อนพี่เขาเห็นพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอุ๊ยเจอคนนี้แล้วถูกใจก็เลยทักมาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นในลักษณะนี้สามารถมีเข้ามาได้นะคะด้วยอิทธิพลของดาวยูเรนัสนั่นแหละมันจะเป็นการเข้ามาแบบงงๆนะคะความสัมพันธ์นะคะทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะในไตรมาสสุดท้ายสำหรับคนโสดนะคะช่วงจังหวะปลายปีนะคะต้องบอกว่าดาวความรักนะคะจะยังมีเกณฑ์โดนดาวเสาร์กับยูเรนัสเข้ามาอยู่ดังนั้นเนี่ยจะมีช่วงจังหวะหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยถ้าเกิดว่า คุณมีความรู้สึกว่าคนคุยของคุณเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยหรือมีความรู้สึกว่าคุณมีความที่จะต้องพยายามในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นหรืออยู่ดีๆคุณก็รู้สึกคุณซีเรียสในเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยให้รู้ไว้เลยว่ามันเป็นแค่จังหวะเดียวเท่านั้นนะคะในช่วงจังหวะไตรมาสสุดท้ายมันจะมีเข้ามาจังหวะนึงขอให้คุณพยายามตามอารมณ์ตัวเองให้ทันนะเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆคุณรู้สึกซีเรียสขึ้นมาแล้วโดนอิทธิพลของดาวเข้ามาบีบให้คุณจะต้องแบบไปกดดันคนที่คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่คุยอยู่กับคุณอาจจะหายต่อมไปได้นะคะอันนี้ต้องระวังให้ดีนะคะส่วนคนมีคู่นะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะคนมีคู่จริงๆต้องบอกว่าเป็นจังหวะเวลาโอกาสที่ดีมากๆนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนมีคู่ที่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยังเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยช่วงจังหวะไตรมาสสุดท้ายคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่รักนะคะมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอาจจะจริงจังขอเป็นแฟนจริงจังหรือว่าอาจจะถึงขนาดที่ว่ามั่นหมายได้ด้วยนะคะเพราะว่าด้วยอิทธิพลของดาวความรักที่กำลังจะทรายกับดาวพฤหัสนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูพื้นดวงความรักของคุณด้วยนะคะทีนี้นะสำหรับคนมีคู่เนี่ยอยากให้ระวังในเรื่องของการเข้าใจผิดกับคนรักนะคะเพราะไตรมาสสุดท้ายดวงความรักจะเข้าไปสแควร์กับดาวเนปจูนด้วยนะคะดังนั้นอยากให้คุณระวังนะคะให้ดีนะคะในเรื่องของการเข้าใจผิดกับคนรักการตีความหมายพฤติกรรมของคนรักผิดหรือแม้แต่การตีความหมายคำพูดของคนรักผิดเพราะดาวประจำตัวของคุณเป็น ดาวพุธนะคะหรือว่าในเรื่องของคนรักของคุณอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการที่เข้าใจผิดกับคุณอาจจะมาจากตัวคนรักก็ได้ที่เขาตีความหมายคุณผิดหรือว่าเขาเข้าใจพฤติกรรมของคุณผิดๆนะคะรวมไปถึงหลายๆคนนะคะให้ระวังในเรื่องของ รักสามเศร้าด้วยก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณยิ่งมีองศาเป็นองศาสุดท้ายอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่า 20-29 องศานะคะช่วงไตรมาสสุดท้ายมีโอกาสสูงมากที่อาจจะมีเรื่องรักสามเศร้าเข้ามานะคะมาจากทางคุณก็ได้นะคะหรือมาจากทางแฟนคุณก็ได้นะคะทีนี้นะคะช่วงไตรมาสสุดท้ายจะโดนเสาร์กับยูเรนัสเข้ามาด้วยนะคะดาวความรักขอให้ระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะหรือว่าในเรื่องของการที่ว่าเป็นจังหวะเวลาที่คนรักของคุณอาจจะมีปัญหาใดปัญหาหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเขาเลยทำให้คุณที่จะต้องเข้าไปช่วยเขาแก้ปัญหาได้ด้วยหรือว่าปัญหาความรักนะคะ หมายถึงว่ามีปัญหามาเข้ามาหาทางฝั่งคนรักแล้วปัญหาเหล่านั้นมีอิทธิพลกับเรื่องความรักของคุณนะคะแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันค่ะ สำหรับหน้าไพ่นะของชาวลัคนาราศีมีนไพ่ตรงกลางเป็น The Emperor นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนนะคะช่วงจังหวะเวลานี้อย่างที่บอกว่ายูเรนัสเข้ามาทำมุมถึงด้วยนะคะน่าจะเป็นคนองศาต้นๆนะช่วงจังหวะเวลานี้นะคะแล้วมี8ไม้เท้าขึ้นมาคู่เลยนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะมีโอกาสนะคะได้เจอนะคะคนถูกใจนะคะแบบปุบปับอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะคนต่างชาติแบบนี้นะคะหรืออย่างที่บอกว่ามาจากทางออนไลน์นะคะเข้ามาแบบปุบปับเข้ามาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะเป็น energy ของทั้งดวงดาวแล้วก็หน้าไพ่นะคะที่ขึ้นค่อนข้างลิงก์กันดังนั้นน่าจะมีโอกาสสูงมากสำหรับชาวลัคนาราศีมีนที่ได้มาดูคลิปนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอคนถูกใจนะคะในช่วงจังหวะเวลาไตรมาสสุดท้ายนะคะไม่ต้องห่วงนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันยังมี5เหรียญขึ้นมาอยู่นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนคนที่คุณเจออาจจะยังเป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบในลักษณะที่ว่าจริงจังได้ในช่วงต้นๆนะคะอาจจะยังมองไม่เห็นแบบความมั่นคงหรือมองไม่เห็นอนาคตทันทีเลยในช่วงจังหวะเวลาต้นๆรวมไปถึงดาว ความรักของคุณที่กำลังจะเดินถอยหลังค่ะในเดือนที่8นะคะอาจจะทำให้คุณไปเจอความรักในลักษณะที่เป็นคนที่เข้ามาเพราะว่าในเรื่องของภายนอกมาเป็นอันดับแรกในเรื่องของ physical มาเป็นอันดับแรกนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสอะค่ะช่วงจังหวะเวลานี้ถือว่าสามารถคุยได้นะแต่คุณยังอาจจะยังไม่สามารถที่จะซีเรียสได้ทันทีช่วงไตรมาสสุดท้ายคือ3เดือนใช่ไหมอาจจะเข้ามาเดือนตุลาอย่างเงี้ยค่ะแล้ว3เดือนแล้วคุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังพัฒนาไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ต้องทำใจนะคะแต่ว่าพูดถึงว่ามีเข้ามาไม่มีเข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาไหมมันมีโอกาสนะคะแต่ว่าคุณต้องใจเย็นๆเท่านั้นเองนะคะชาวลัคนาราศีมีนอย่างที่บอกว่ายิ่งถ้าคุณเป็นคนองศาสุดท้ายนะคะคุณจะต้องเผื่อใจตัวเองไว้ให้ดีไม่ใช่เผื่อใจเขาเรียกว่าต้องยั้งใจตัวเองไว้นะคะให้ดีนะคะอย่าไปรักใครอย่าไปให้ใจใครเร็วจนเกินไปไม่งั้นจะทำให้คุณผิดหวังได้นะคะ ทีนี้5เหรียญขึ้นมาอย่างที่บอกหลายๆคนอาจจะมีคนรักเก่าๆหรือคนเก่าๆเป็นคนในลักษณะที่คุณอาจจะไม่อยากคุยกับเขามากเท่าไหร่เข้ามาตื้อคุณอีกเข้ามาคุยกับคุณอีกด้วยอิทธิพลของดาวพุธที่เดินถอยหลังอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะให้อดทนไปก่อนเพราะว่าอาจจะมาแค่ช่วงของเดือนตุลาคมเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนรักเก่าๆที่อาจจะ เข้ามาก่อกวนใจคุณอีกหรือเป็นตัวคุณเองนะที่มีความรู้สึกแบบอยากจะกลับไปคุยกับคนเก่าๆอีกก็ได้นะคะหรือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มีความรู้สึกว่าต้องวิ่งตามความสัมพันธ์หรือว่าต้อง work กับความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะดาวความรักเดินถอยหลังคนมีคู่หลายๆคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยู่ดีๆช่วงไตรมาสสุดท้ายมีความรู้สึกเหมือนต้องพยายามกับความสัมพันธ์มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยนะคะมันเป็นแค่ช่วงจังหวะเฉยๆนะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเดี๋ยวพอดาวเดินหน้าแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะมี The Moon ขึ้นมาอย่างที่บอกอิทธิพลของเนปจูนยังไม่หมดนะคะดังนั้นหลายๆคนอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกเหมือนว่ามันคลุมเครือหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้นะคะหรือว่าไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนได้แบบนี้นะคะอย่างที่บอกว่า energy ของเนปจูนเป็น energy ของการ abuse นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเราอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ในลักษณะที่มาทำร้ายตัวเองนะคะในลักษณะที่ทำร้ายในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของจิตใจนะคะในเรื่องของจิตวิญญาณแบบนี้นะคะคุณไปอดทนในความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่สามารถเป็นตัวจริงของเขาได้แต่ก็ยังอยู่นะคะหรือหลายๆคนอาจจะอยู่เพราะความหวังว่า คนที่เราอยู่นั้นจะให้ความชัดเจนกับเราได้แบบนี้ก็ได้นะคะหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาเหล่านี้นะคะเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้หน้าไพ่นะคะเป็น9ถ้วยนะคะเป็น3ไม้เท้านะคะหลายๆคนนะตอนนี้นะคะก็เหมือนกับว่าอาจจะมีความสุขอยู่ก็ได้เหมือนกันนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองนะสำหรับคนโสดหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้มองหาความรักความสัมพันธ์มากเท่าไหร่นะคะแต่ก็เป็นในเรื่องของการที่เราพยายามมองอนาคตนะคะ จริงจังนะคะมากกว่าเรื่องของความรักนะคะสำหรับหลายๆคนก็อาจจะเป็นในเรื่องอาจจะเป็น energy ในลักษณะนี้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้จริงๆชาวราศีธาตุไฟค่อนข้างเด่นเหมือนกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะเพราะว่ามี ไพ่ ควีนถือไม้เท้านะคะแล้วก็มีอัศวินถือไม้เท้านะคะพวกเมษสิงห์ธนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหเขามี passion เหลือเกินเขาค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าชัดเจนกับความสัมพันธ์กับเราเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าโอ้โหจะไปเจอคนที่แบบรู้สึกว่าร้อนแรงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยน่าจะค่อนข้างเด่นนะคะน่าจะอิทธิพลน่าจะมีกับชาวลัคนาราศีมีนค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับคนเหล่านี้นะคะแต่ว่าหลายๆคนอย่างที่บอกแหละความสัมพันธ์อาจจะยังพัฒนาไปไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะยังเป็นอัศวินถือไม้เท้าอยู่อาจจะมาไปๆหายๆนิดนึงนะคะอาจจะ เรียกว่าคาดเดานะคะกับเรื่องของ pattern ของคนที่เข้ามาของเราไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็ต้องทำใจไปก่อนอย่างที่บอกนะคะว่าต้องใช้เวลานะ ทีนี้ไพ่สรุปสุดท้ายนะคะเป็น The Empress นะคะสำหรับหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้ไพ่บอกว่าจริงๆคุณพร้อมแล้วนะคะที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตอ่ะดังนั้นเนี่ยนะคะขอให้คุณใช้ ทั้งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกทั้งในเรื่องของเหตุผลในการเลือกในการตัดสินใจได้เลยความสัมพันธ์สำหรับคุณไม่จำเป็นต้องรีบในช่วงไตรมาสสุดท้ายขอให้เลือกคนที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดกับคุณให้ได้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนกับคนที่เข้ามาในทันทีนะคะสำหรับไพ่ใบนี้บอกว่าคุณต้องเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุดเท่านั้นนะคะดังนั้นคุณไม่ต้องรีบนะคะขอให้เอาคนที่แบบมีความรู้สึกว่าพร้อมในทุกๆด้านแล้วก็พร้อมที่จะดูแลตัวคุณได้จริงๆนะคะเพราะว่าคุณนะพร้อมเหลือเกินละพร้อมที่จะมีความรักที่สุดแล้วล่ะนะคะเหลือแต่ว่าเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดให้กับคุณเท่านั้นเองนะคะไพ่ Oracle ขึ้นมาบอกว่า a blessing on your institution นะคะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยแม่หมอไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะคะเพราะคุณเลือกคนรักจากความรู้สึกอยู่แล้วเป็นอันดับแรกนะคะดังนั้นเนี่ยไพ่ Oracle ก็ออกมาบอกว่า คุณสามารถเชื่อเซนส์นะคะเชื่อสัญชาตญาณของคุณได้เลยนะคะว่าใครที่เหมาะสมกับคนที่สุดนะคะหรือใครที่คุณจะสามารถที่จะใช้ชีวิตกับเขาได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขอให้คุณอย่าเพิ่งรีบร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะที่ได้ย้ำมาตั้งแต่ต้นคลิปว่าขอให้ใช้เวลากับคนที่เข้ามาเยอะๆนะคะส่วนคนมีคู่ก็ช่วงจังหวะเวลานี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีมากนะคะสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าคุณมีปัญหาในความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะไตรมาสสุดท้ายนี้มันจะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะโดยเฉพาะช่วงหลังตุลาคมเป็นต้นไปนะคะสุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนโชคดีนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ